ก่อนที่จะค้นหา ตัวแทนมาประดับแบรนด์มาประดับทีมนะที่รักสิ่งที่คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองคือคุณจะมีตัวแทนเอาไว้ทำไมบางคนบอกว่าอ้าวพี่หญิง ก็มีตัวแทนเอาไว้เพื่อทำให้เรารวยไง ก็มีตัวแทนเอาไว้เพื่อให้เขาไปช่วยเราขายให้เราได้ยอดมากขึ้นไงพี่หญิงถ้าคุณคิดแบบนี้ มีแต่พังเพราะคุณคิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลักแต่ถ้าคุณ คิดถึงตัวแทนคือคุณหาตัวแทนมาได้แล้วใช่ไหมคุณฝึกฝนเขาก่อน คุณฝึกฝนเขาก่อน ให้ตัวแทนเก่งเหมือนคุณให้ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่ตัวแทนเก่งเขาขายได้เขาขายดีคุณก็รวยตามปะ ทัศนคติตรงนี้สำคัญทัศนคติตรงนี้สำคัญ ตัวแทนนะคะเวลาที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย เหมือนเขาได้งานเหมือนเขาได้อาชีพเหมือนเขาสร้างรายได้ได้เยอะเนี่ย พอคุณมีตัวแทนที่สร้างรายได้ได้เยอะ คุณจะเป็นผู้นำที่ดึงดูดคนนะ เพราะอะไรรู้ป่ะคนที่เขามีชีวิตที่ดีอ่ะเขาพร้อมที่จะส่องแสงประกายออกจากตัวเองคือพอเขาประสบความสำเร็จอ่ะ เขาจะอินกับคุณ และพอเขาอินกับคุณเนี่ยคนเวลาอินมันอินเพราะรักนะมันสินค้าแบบเนี้ย เรารู้สึกอินกับสินค้าหรือบริการบริการใดบริการหนึ่งเนี่ยเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันดี คนเหมือนกันค่ะที่เขามาเป็นลูกทีมเราแล้วเขารู้สึกอินกับเราอ่ะ เป็นเพราะว่าเขารักเราเพราะว่าเราเป็นแม่ทีมที่เป็นผู้ให้